ครับเพื่อนๆ Facebook YouTube ช่องเกษตรอีสานนะครับ ก็วันนี้มา นอนเฝ้าเป็ดอีเหลียงนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บไข่กันครับผมว่าวันนี้เราจะได้ไข่กี่ไข่ วันนี้ผมเอามาเป็ดเอามาไว้นี้ เมื่อวานสามสิบกว่าตัวเนาะแต่ว่ายังอยู่บ้านอีกเอามาไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเรา เมื่อคืนไฟโซลาร์เซลล์ดับนะมันไม่ชอบความมืดวิ่งกันป่าราบเลยครับ ต้องหาไฟโซลาร์เซลล์สำรองมามาติดให้ นี้ผมก็ทำคอกเป็ดง่ายๆนะ ประหยัดต้นทุนดี แต่ว่าต้องระวังหมานะครับ หนึ่งชั้นนะครับผ่านไป ครับผมนี่ก็เป็นบริเวณที่ผมเอามาเนาะ ยังไม่เสร็จดีนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะตกใจไหมเมื่อวานก็ไล่จับกันอุตลุด แล้วก็ <laughs> นะครับ วันนี้จะมีไข่ไหม ผมทำที่ไข่ไว้ให้นะแต่ไม่รู้มันจะไข่ในรังหรือเปล่านะตรงนี้ดูเหมือนจะไข่ข้างนอกกันเต็มเลย มาลุ้นกันว่าสามสิบตัว มันมีตัวผู้ปนนะอาจจะมีตัวเมียสักยี่สิบ ดูว่าวันนี้มันเริ่มจะไข่นะผมไม่รู้ว่ามันจะไข่กี่ฟองวันนี้ โอ้โห จ้าเอมาแล้วจ้าสามสิบกว่าตัวนะครับ เดี๋ยวปิดตัวกัน หนึ่งฟองนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไข่เพื่อนดูกันนะ ครับผม นี่ครับ นี่ครับไข่ก็ค่อนข้างจะโอเคนะใหญ่อยู่ ครับ โอ้มันไข่ไว้มันไม่ไข่ในรังนะครับมันไข่ข้างนอกซะงั้น สองฟองนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยมีไข่เล็กด้วยโอ้ย ไข่กระจิ๋วครับสงสัยเมื่อวานมันตกใจตื่น ไข่จิ๋วครับหนึ่งฟอง นี่ฟองที่สาม ฟองที่สี่ ฟองที่ห้า โอ้ได้ถึงสิบฟองไหมเนาะ นะครับฟองที่หกครับผม ฟองที่หก ฟองที่เจ็ดนะครับฟองที่เจ็ด เจ็ดฟอง แปดฟองโอ้ได้แปดฟองครับโอ้ยังมีอีกครับ แปดฟองนี้เนาะเก้าฟองอยู่ตรงนี้ ดีนะครับเมื่อคืนมันไม่ไล่เหยียบกันแตกนะครับนี่เก้าฟองแล้วครับผม นี่ก็เขาก็จะตกใจนะเพราะว่าเขาเพิ่งจะมาอยู่ใหม่ครับ ต้องค่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้เข้าไปตรงนู้นเนาะ ได้ประมาณสิบฟองครับเพื่อนครับ ประมาณสิบฟองนะ แต่ผมเอานี้ นี่ครับอีกฟองนึง เก้าฟอง ในนี้ก็ไม่ไข่นะ เขาไข่ไว้ข้างนอกนะสงสัยเขายังตกใจอยู่ นะครับผม ก็สรุปวันนี้ก็ สิบฟองนะครับ นี้ประตูอีกชั้นหนึ่งครับผมจะเปิดให้เข้าไปเล่นน้ำนะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกัน อันนี้ผมลงทุนก็ไม่เยอะนะเน้นลงทุนน้อยนะครับ เราเก็บก่อนกานะให้กามันมานะครับ อันนี้ก็จะวิ่งลงมาทางนี้นะแล้วเขาก็จะ เนี่ยเพื่อนนะเขาก็จะลงไปกินน้ำตรงนี้นะ อันนี้เขายังไม่กล้าลงมานะครับเพราะว่าเขาจะเพิ่งจะใหม่ๆเนาะ นี่ครับผม ก็ตั้งเป็นฟาร์มเล็กๆครับเป็ดอีเหลียงแม่กิมฮวยครับผมก็อยู่อำเภอศรีขอรภูมิครับ วันนี้ก็ได้ นับได้สิบ สามหก เก้า สามหกเก้า เก้าฟองครับสิบฟองครับผมวันนี้นับได้สิบเนาะ นี่ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเพจ อ่าเป็ดเลี้ยงแม่กิมฮวยครับวันนี้ผมก็จะเอาไปฟักครับ ซึ่งก็เอาไว้ทอดกินนะครับไว้ให้ตา ส่วนหนึ่งก็เอาไป ฟักลูกขายนะครับเป็นไข่เชื้อแล้วก็ลูกเป็ดอีเหลียงนะครับก็เพื่อน ติดตามเพจมาเรื่อยๆหรือดูใน Facebook ก็สั่งได้ครับสั่งได้ผมก็ยินดีจะส่งทั่วประเทศเลยครับผม ก็เดี๋ยวไปศึกษาเรื่องการส่งด้วยนะครับแล้วก็ลูกเป็ดก็มาอีกหนึ่งเดือนจะออกครับผมเดี๋ยวถ้ามีลูกเป็ดออกมาจะคอมเมนต์จะจะถ่ายเพื่อนได้ดูกันนะครับวันนี้ ลาไปแล้วสวัสดีครับ